สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 596 นะคะ พี่ๆกำลังรับชม EP 596 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 22 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 รายการที่ 2 วันนี้นะคะ ท่านเป็นพระงานสายประกวดนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะท่านมีเพียงแค่ 1 รายการเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ หรือจะเป็นรายการที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะ เป็นชุดกรรมการหลวงพ่อทวดนะคะท่านวัดช้างให้นะคะ หรือถัดมานะคะ จะเป็นหมายเลข 12 13 14 นะคะท่านเป็นพระกุนะคะ เลี่ยมจับขอบเงินเก่าค่ะ ท่านใดสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1ค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลข 1นะคะ ขอเปิดด้วยค่ะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ วัดระฆังโฆสิตาราม จังหวัดกรุงเทพนะคะ เป็นชุดเบญจภาคีได้รับรางวัลที่ 1ค่ะท่าน องค์นี้งามมากๆเลยนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศ บานใหญ่เลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับท่านเลยนะคะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องนะคะ พระบูชาและเหรียญคณาจารย์นะคะท่าน ปิดให้ทันนะคะ องค์งามมากๆของท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านดูนะคะ รูปภาพนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ พระสมเด็จแบ่งปันกันค่ะที่คุณท่านที่ 900 บาทเท่านั้นค่ะ 900 บาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะท่านมีเพียงแค่ 1 องค์เท่านั้นนะคะ เรามารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะท่าน นำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ มาพิจารณาองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะ ฐานเต็มนะคะท่านไม่แตกไม่บิ่นนะคะ องค์งามมากๆค่ะท่าน มวลสารดั้งเดิมเลยนะคะ เนื้อเก่าเนื้องามค่ะองค์นี้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะท่านดูนะคะ องค์เต็มองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะคะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลมาค่ะ ไม่พลาดนะคะมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นค่ะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่900บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านขออนุญาตเก็บนะคะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะแจ้งปิดเป็นหมายเลข1ได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2นะคะ หมายเลข2วันนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เช่นกันค่ะวัดระฆังโฆสิตารามนะคะเป็นประเภทเบญจภาคีค่ะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะองค์นี้ก็เนื้อเก่ามากๆค่ะท่านเนื้อเก่าเนื้อเดิมเลยนะคะท่านดูนะคะรูปภาพค่ะ สวยตรงตามรูปภาพเลยนะคะรายการที่2นะคะแบ่งปันค่ะที่900บาทเท่ากันค่ะท่าน900บาทพร้อมส่งนะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะท่านใดที่พลาดใน EP ก่อนๆนะคะท่านวันนี้นะคะ ไม่รอช้านะคะ องค์นี้เนื้อเก่ามากๆค่ะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ท่านดูนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังท่านใดนะคะตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะ หนูแนะนำองค์นี้เลยนะคะท่านไม่พลาดนะคะอกท่านเต็มท่านดูนะคะตรงเศียรนะคะ องค์งามมากๆค่ะมวลสารดั้งเดิมนะคะเนื้อเก่าค่ะท่าน ด้านหลังนะคะ พระเนื้อผงนะคะท่านองค์นี้นะคะพระสมเด็จองค์งามค่ะแบ่งปันที่900บาทเท่านั้นเลยนะคะจะส่งให้ฟรีครบทุกบ้านค่ะท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข2ได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะท่านเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ ประเภทนะคะเป็นพระรูปหล่อนะคะพระรูปเหมือนค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะรายการนี้ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมนะคะท่านเป็นนามบัตรการ์ดแข็งนะคะ หมายเลข3วันนี้ปล่อยแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทพร้อมส่งนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะท่านดูเนื้อนะคะเป็นเนื้อโลหะผสมด้วยนะคะ องค์เก่ามากๆค่ะ เป็นพระรูปหล่อรูปเหมือนนะคะท่าน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ หมายเลข3นะคะปล่อยแบ่งปันของท่านรายการนี้นะคะที่700บาทเท่านั้นค่ะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะชมรม อนุรักษ์พระเครื่องไทยค่ะท่าน700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ หมายเลข4วันนี้นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อทวดรุ่น วัดช้างให้นะคะ รุ่น 3 ค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลนะคะ ปี 2503 ของท่านเหรียญนี้ปี 2503 นะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 3 องค์ค่ะ แต่ละองค์เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะท่าน ชุดนี้นะคะ พ่อทวดนะคะ รุ่น 3 ค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันที่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ 1,000 บาทนะคะ ท่านมีเพียงแค่ 1 ชุดเท่านั้นนะคะ ท่านใดจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ได้รับทั้งหมด 3 เหรียญเลยนะคะ ชุดกรรมการหาเก็บกันได้ยากค่ะท่าน เนื้อองค์พระนะคะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะ เลี่ยมเงินเก่าให้กับท่านเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ พร้อมหูห่วงค่ะท่าน เก็บเหรียญได้ยาวๆ เก็บได้นานๆเลยนะคะ พระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมค่ะด้านหลังค่ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะท่าน หน้าเหรียญชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนของท่าน เจ้าของเดิมนะคะ เขาดูแลดีมากๆค่ะ นำไปเลี่ยมให้เลยนะคะ ชุดกรรมการมีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ท่านสวยน่าเก็บทั้ง3เหรียญเลยค่ะ หมายเลข4นะคะ ชุดนี้นะคะได้รับทั้ง3เหรียญนะคะท่าน พร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงเลยนะคะ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ ชุตินุทาโรค่ะ กรรมการนะคะ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระทั้ง3องค์เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะท่าน นี่ค่ะหลวงพ่อกวยชุดนี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันให้เลยที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะท่านมีเพียงแค่1กล่องเท่านั้นนะคะ ท่านดูนะคะ มวลสารนะคะ องค์พระเนื้อเดิมเนื้อเก่ามากๆค่ะ ท่านไม่พลาดนะคะ ท่านใดนะคะศิษย์สายหลวงพ่อกวยนะคะองค์นี้ก็จะเป็นรูป หล่อนะคะท่านรูปเหมือนของหลวงพ่อกวยนะคะ แหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ3องค์แบบนี้นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้นะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่น1ค่ะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ นี่ค่ะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะ ดวงเศรษฐีนะคะ หลวงปู่ศิรานะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะท่าน ด้านหลังค่ะ ยันอักขระท่านเต็มนะคะ ดวงเศรษฐีนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะท่านในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ วันนี้ได้แบ่งปันมาน้อยนะคะท่านมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นค่ะดวงเศรษฐีหลวงปู่ศิลาท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยค่ะ เหรียญกลมนะคะรายการนี้เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะท่านวัดโฆสิตารามปี2504ค่ะหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะท่านใดศรัทธาแบ่งปันให้เลยที่500บาทค่ะ500บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน พร้อมกล่องเลยนะคะ เนื้อทองเหลืองนะคะวัดโฆสิตารามท่านดูหน้าเหรียญนะคะหน้าเหรียญชัดลายเส้นลึกลายเส้นคมค่ะท่านไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ น่าเก็บมากๆค่ะรายการนี้พร้อมกล่องเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ยันอักขระท่านเต็มนะคะ500บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะท่านองค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นที่2ค่ะแบ่งปันกันไปนะคะองค์นี้ที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นเลยนะคะเป็นเนื้อผงใบลานนะคะท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ มวลสารดั้งเดิมมีเส้นผงเกศานะคะท่านใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกค่ะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมจับขอบนาคนะคะ งดงามค่ะนิ้วมือ10นิ้วท่านชัดนะคะงานเลี่ยมจับขอบหน้าค่ะท่านด้านหน้าด้านหลังเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะ500บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะท่านองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะ สวยมากๆเลยนะคะเนื้อโลหะผสมนะคะท่าน เลี่ยมจับขอบเงินผสมให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะเลี่ยมเงินเก่าเงินผสมนะคะองค์งามมากๆค่ะ ปิดตารายการนี้หลวงพ่อแก้วนะคะแบ่งปันนะคะ500บาทเท่านั้นค่ะท่าน500บาทพร้อมส่งนะคะพร้อมห่วงเลยค่ะท่านเนื้องามมากๆค่ะ นะคะถือแล้วค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ องค์นี้ก็มาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินผสมนะคะท่าน ดูนะคะ เลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะด้านหน้านะคะด้านหลังค่ะ เป็นเลี่ยมจับขอบเงินผสมนะคะแบ่งปันค่ะ500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข 11 รายการนี้เป็นพระนางพญานะคะ พิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะท่าน เนื้อเก่ามากๆเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะท่าน ได้รับองค์พระไว้พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมเงินผสมให้กับท่านเลยนะคะ ท่านดูค่ะ พร้อมหมู่ห่วงนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านรายการนี้นะคะ แบ่งปันนะคะ 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทให้ทันกันนะคะ ท่านไม่รอช้านะคะ มีเพียงแค่1องค์เท่านั้นค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือว่าทักข้อความมาก่อนนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 12นะคะ หมายเลข 12 รายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อไปนะคะ ท่านดูเนื้อองค์พระค่ะ ยิ่งลงกองยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ คราบเก่าคราบสนิมนะคะท่าน องค์งามมากๆนะคะ ท่านใดไว้ย่อมได้ไปของท่านได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ แบ่งปันนะคะ 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านเลี่ยมเงินผสมเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ จับขอบนะคะท่านเป็นเลี่ยมกรอบเงินผสมนะคะ เงินเก่านะคะ ท่านงดงามค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 13 ค่ะ หมายเลข 13 รายการนี้นะคะ เป็นชินราชใบเสมาค่ะ เนื้อชินเก่านะคะ องค์นี้ค่ะ เนื้อชินนะคะท่าน งามมากๆเลยนะคะ ท่านดูนะคะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เลี่ยมจับขอบเงินผสมค่ะ แบ่งปันนะคะ 500 บาทค่ะ 500 บาทนะคะ ท่านไม่ควรพลาดวันนี้นะคะ พระบ้านรายการดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ท่านศรัทธาสนใจองค์ไหนแจ้งได้ค่ะ ด้านหลังนะคะท่านเลี่ยมให้เต็มแผ่นเลยนะคะ เลี่ยมเงินผสมค่ะ ชินราชใบเสมา 500 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 14 นะคะ หมายเลข 14 รายการนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่าน องค์นี้นะคะเลี่ยมจับขอบนะคะท่านด้านหน้าเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะ จะเห็นเนื้อองค์พระนะคะ แตกลายงดงามค่ะ ฐานท่านเต็มนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักค่ะ วันนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันเลยที่ 500 บาทค่ะ 500 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังของท่านเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมเก่าเลี่ยมเงินผสมนะคะ ท่านดูค่ะ องค์งามมากๆค่ะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 15 ค่ะ หมายเลข 15 รายการนี้นะคะ เป็นพระมเหสวนค่ะท่าน พระมเหสวนพิมพ์สองหน้าหัวกลับนะคะ เนื้อชิ้นเก่าค่ะ นะท่านเดี๋ยวหนูพลิกให้ดูนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะท่าน พิมพ์สองหน้าหัวกลับค่ะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินผสมนะคะ แบ่งปันค่ะท่าน 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 16 ค่ะ หมายเลข16วันนี้นะคะท่านองค์นี้นะคะเป็นพระยอดขุนพลนะคะ เนื้อชินเก่าค่ะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำค่ะ องค์นี้ถ้าหนูจำไม่ผิดเป็นพระขุนพลนะคะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะนี่ค่ะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะเลี่ยมกันน้ำค่ะ พระยอดขุนพลนะคะเนื้อเก่าเนื้องามพระกุค่ะท่านใดสายพระกุนะคะ น่าเก็บมากๆค่ะท่านแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ นี่ค่ะท่านเหรียญเก่านะคะตามปีเลยนะคะ หน้าเหรียญท่านยังชัดค่ะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะเก็บดูแลรักษาได้ยาวๆเลยนะคะท่าน ได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะที่ระลึกฉลองยุคครบ8รอบพระครูพนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองด้านหลังเป็นหลังยัน5ปี18แบ่งปันนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทพร้อมส่งค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18รายการนี้นะคะพระราชสังวรพิมลนะคะท่านเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงค่ะท่านดูนะคะหน้าเหรียญท่านชัดมากๆเลยค่ะ องค์นี้องค์งามนะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะ550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน วัดประดู่ชิมพีนะคะด้านหลังเป็นหลังพัดยศนะคะท่านเป็นเหรียญปี2518ค่ะ550 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะท่าน เนื้อเก่ามากๆเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำนะคะท่าน ด้านหลังค่ะเป็นหลังเรียบนะคะแบ่งปันค่ะ450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20นะคะ หมายเลข20รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงทองนะคะเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะหน้าเหรียญชัดมากๆค่ะท่านลายเส้นนะคะ งดงามมากๆค่ะแบ่งปันนะคะ องค์นี้450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านแบ่งปันกันไปนะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะองค์นี้ค่ะท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่21นะคะหมายเลข21รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่องค์ลุงรักปิดทองค่ะท่าน เนื้อเก่ามากๆเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบเลยค่ะ เป็นเลี่ยมกรอบลงยานะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกรอบเลี่ยมไปเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยค่ะที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 22 นะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ขอปิดท้ายด้วยนะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบเงินให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะ เป็นจัมโบ้รุ่นที่ 2 นะคะ ตัวหนังสือยันอักขระท่านเต็มนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ 550 บาทค่ะ 550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดนะคะ สายหลวงปู่โต๊ะไม่พลาดค่ะท่านมาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้นะคะ สวยน่าเก็บมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ ท่านใดนะคะ มีบ้านเขียวสามารถ add ID เข้ามาตามนี้ได้เลยค่ะท่าน หนูจะส่งคลิปให้กับคุณท่านชมในทุกๆวันนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่านสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ